นะครับไวมากเลยนะครับผม ขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับผมนี่เลยวันนี้ก็มีปั้มลมนะครับผมสไตล์ DIY นะครับจากของเก่านะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ถอดมาจากตู้แช่นะครับผมพอดีตู้แช่มันเสียนะครับหรือว่าเอาของตู้เย็นก็ได้นะครับอันนี้ก็ถังแก๊สเก่านะครับผมที่ผมมีอยู่นะครับผมก็มาทำเป็นถังพักลมนะครับผม นี่เลยนะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับผม สายลมกับ ปืนสูบลมนะครับผม อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับผมชุดนี้นะครับผม นี่เลย เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการถอดมาจากตู้แช่ตัวนี้นะครับผม นี่เลยขนาด1แรงนะครับผม หรือว่าจะเอาของตู้เย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่มีนะครับผม เนี่ยนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับที่ผมถอดไปนะครับผม เนี่ยนะครับผมก็จะทำการสูบยางนะครับผมทดสอบดูนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม สูบยางรถยนต์เลยนะ เนี่ยนะครับยางนะครับผมอุตส่าห์ลงทุนปล่อยลมหมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่เลยแบนแต่เลยนะครับผม ขนาดนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมถ้าสูบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมาทดสอบนะครับ ปืนยิงตะปูนะครับผม ขนาดนี้นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะใช้แรงดันสูงพอสมควรนะครับผม นี่เลย แต่วันนี้จะเอาคอมเพรสเซอร์นะครับเอามาใช้งานกับตัวนี้นะครับผม ลองดูนะครับผมว่าจะได้ไหมครับ นี่นะครับ มาทดสอบกันดูเลยครับผม นี่นะครับผม ก็เสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับแรงดันอยู่ศูนย์นะครับ นี่เลยก็จะทำการสูบดูนะครับ เนี่ยนะครับไวมากเลยนะครับผม ขึ้นเลยนะครับ ผมก็จะสูบขนาด ของยางตัวนี้นะครับประมาณ40นะครับผม ยางรถยนต์นะครับ เอาแค่40พอนะครับ แหมแจ๋ว เนี่ยนะครับสบายๆเลยนะครับผม เนี่ยนะครับได้แล้วนะครับ40นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็ ทำใช้งานได้เลยนะครับผมติดไว้บ้านนะครับผม ไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้นะครับก็มีคอมเพรสเซอร์เก่าๆนะครับผม เนี่ยนะครับผมหลังจากสูบล้อรถเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมา ทดสอบด้วยตัวนี้นะครับ ปืนยิงตะปูนะครับผมของดีแม็กนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ นี่นะครับโอ้โหถือว่าแรงนะครับผม การกระแทกนะครับ เนี่ยนะครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับสบายๆนะครับผม นี่เลย เนี่ยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับผม สบายมากเลยครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับกับตัวนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะมีอะไรเด็ดๆอีกนะครับผมสวัสดีครับ